สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บีม Confirm Academy ค่ะ
น้ำ Confirm Academy ค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โตโยต้าสีเมืองสีเขียวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ แล้วมาทำอะไรกันคะน้ำ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีซุ้มเกมนะคะ ก็คือเราได้รับจัดงานของโตโยต้านะคะ
ค่ะ
เป็นในเรื่องของซุ้มเกมนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราทำในเรื่องของเกมหน้างานด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เกมที่นำมานะคะ ก็มีถึง 3 เกมด้วยกันค่ะ นั่นก็คือในส่วนของเกมปาโป่งนะคะ ส่วนตรงมุมนู้นนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของถล่มหอคอย แล้วก็เกมสุดท้ายก็คือ ยิงจุกน้ำปลาค่ะ เป็นปืนยิงจุกน้ำปลานะคะ
ใช่ค่ะ แต่เกมนะคะไม่ได้มีแค่ของเราที่เรานำมาวันนี้ค่ะ
ใช่
ของทางโตโยต้านะคะ ก็นำเกมมาเหมือนกันค่ะ มีหลากหลายเกมมาก เดี๋ยวถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามีเกมอะไรบ้าง
ใช่
เดี๋ยวเราจะ insert ภาพเข้ามาให้ดูแถวนี้แถวนี้แถวนี้เลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเราไปดูภาพ insert กันได้เลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ซุ้มลูกโป่งนะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นในซุ้มของปาเป้านั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเป็นตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยว กิจกรรมจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูภาพที่ขึ้นด้านบนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวทางเราก็จะมีของนะคะ เป็นของที่ระลึกหลังจากที่เล่นเกมไปเสร็จแล้วนะคะ ก็คือต้นไม้นั่นเองเพื่อทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ต้นไม้ที่จะได้เป็นของรางวัลนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะนี่นะคะก็คือเกมที่สองนะคะก็คือปืนจุกน้ำปลานะคะของเรานะคะค่ะอุปกรณ์นะคะก็จะมี ปืนนะคะที่มีแรงอัดลมที่เยอะมากนะคะ แล้วก็ ค่ะของรางวัลก็จะเป็น ต้นไม้นะคะสวยมากเลยค่ะแบบเป็นต้นจริงๆเลยนะคะเนี่ยค่ะที่เราจะได้นะคะค่ะ ค่ะเราก็จะมาต่อที่ซุ้มที่สองที่สามกันเลยค่ะมาค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เกมที่3นะคะ นั่นก็คือเกมถล่มหอคอยค่ะ ก็คือที่บีมถืออยู่ในมือนะคะ จากที่เราจะเห็นจากเกมที่เราไปดูมาก็คือเกมที่1กับเกมที่2นะคะ เราจะได้ของรางวัลนะคะ เป็นต้นไม้ค่ะ ไว้ไปประดับนะคะ อยู่ตามห้องนอนหรือว่าโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ แล้วเกมของเรานะคะ ก็จะมีลูกบอลให้นะคะ เพื่อที่เราจะโยนนะคะ ให้ถูกกระป๋องที่ตั้งอยู่ตรงนั้นค่ะ ให้มันล้มนะคะ ถ้าใครล้มได้ตามกติกาที่เราตั้งขึ้น เราก็จะมีของรางวัลเป็นต้นไม้ให้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศรอบๆภายในงานจะสนุก หรือว่ามีบรรยากาศหรือว่ามีเกมต่างๆยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ